ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับมาดูเห็นไหมครับ อยู่ลึกมากนะครับ เนี่ย เห็นไหมชั้นดิน จะเป็นชั้นดิน ลักษณะต่างๆมีหลายชั้นนะครับลึกมาก ก็วัดจากปากหลุมถึงนี่ก็น่าจะถึงห้าเมตรนะครับแต่ว่าปากหลุมอาจ ปากหลุมจะถึงห้าเมตร ไหมต้องดู นักวิชาการเขาวัดไว้แล้วนะครับก็ประมาณห้าเมตรนะครับลึกสุด ลึกสุดประมาณห้าเมตรนะครับ วันนี้มากับโชเฟอร์ประจำตัว <laughs> เห็นไหมอยู่ลึกกี่เมตรว่าลุงลุงว่ากี่เมตรครับ ลึกกี่เมตรอ่ะหลุมหลุมหลุมแรกลึกกี่เมตร ถึงห้าเมตรไหม อ่าห้าเมตรเห็นไหมครับขนาดลุงกาด้วยสายตายังบอกห้าเมตรเขาก็เขียนไว้ประมาณนั้นแหละครับนักวิชาการ ท่านวัดไปแล้วจากปากจากปากชั้นดินนะครับลงไปก็ประมาณนั้นแหละครับห้าเมตร ถ้าว่า ห้าเมตรก็ไม่ไม่ต่ำกว่า สามสี่พัน ปีนะครับ แต่ว่าให้มองลึกไปกว่านั้นว่าคงจะ อยู่กันมาก่อนหน้านั้นน่ะ สี่พัน ปีไม่ต้องพูดถึงเลยนั่นแหละครับเพียงแต่ว่าหลักฐานเอาแค่ว่า แค่ สามสี่พัน ปีนี่ก็ นานโขแล้วครับ แล้วก็ เวลาตายก็มาฝัง มาฝังทับไว้ตามกาลเวลานะครับทำให้มองเห็น ชีวิตความเป็นอยู่ในยุคโบราณว่า หลุมศพจะมาฝังมาฝัง มาฝังไว้ที่เดิมๆนะครับทับทับทับกันไว้ทีนี้กาลเวลาผ่านไปมันก็ มันทับถมสูงขึ้นสูงขึ้นนะนักวิชาการก็ว่า อ่า การทับถม โดยธรรมชาติก็ประมาณสัก หนึ่งเมตรเท่ากับ หนึ่งพัน ปีนั่นแหละครับแต่อันนี้มันห้าเมตรนะครับลองคิดดูนะครับก็แต่นักวิชาการก็กล่าวไว้ประมาณสัก สามพัน กว่าปีนะครับอ่า อ่า ศพ ที่ฝังเอาไว้นะครับก็ประมาณ สามพัน แล้วก็ต่ำสุดก็ประมาณ สองพัน สองพัน ปี สองพันห้าร้อย ปีนะครับ ต่ำ คือว่าชั้นชั้นที่ตื้นๆมานั่นแหละครับ ตื้นๆมาหน่อยหนึ่งมันก็อ่า กระดูกก็จะต้อง อ่าก็จะต้องมีอายุต่างกันนะครับเนี่ยยิ่งลึกก็ยิ่งยิ่ง อายุยิ่งเก่ามากนะครับ ดูซิว่า ชั้นเราใช้ ทำให้มองเห็นว่าเราใช้ เครื่องปั้นดินเผามาก็ไม่ต่ำกว่า หกพัน ปีหรือ เจ็ดพัน ปีนะครับแต่ว่าหลักฐานนี้มันจะบอกได้ว่าการทำ ทำอ่า การทำเครื่อง ปั้นดินเผาน่ะมันฝังอยู่เห็นไหมครับอ่าลึกๆนั่นน่ะ